เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น สี่ อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดโครงการค่ายยุวชนรักชาติ ร่วมรักษาสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดโดยคณะกรรมการในโครงการค่ายยุทธศาสตร์รักชาติ ร่วมรักษาสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์สำหรับโครงการนี้มีครูและนักเรียนระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาจาก สิบเจ็ด โรงเรียน ในพื้นที่รับผิดชอบของมหาวิทยาลัย ได้แก่จังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี และสระบุรี เข้าร่วมในโครงการจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นในโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการจะมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และเกิดการเทิดทูน ปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ผู้ที่เข้าร่วมในโครงการ ยังสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการทำกิจกรรมไปปรับใช้ในการเรียน และการประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีได้ โดยมีคณาจารย์และนักศึกษาจากสาขาวิชาสังคมศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เป็นวิทยากรการอบรม